สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Nattaphon Rattanasombat นักศึกษาสาขาวิชาพละศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ค่ะ วันนี้ก็จะเอ่อมาวิเคราะห์โวหารภาพพจน์จากบทเพลง ต่อให้นับดาวจนหมดท้องฟ้าค่ะ โดยเต็นท์นรารักษ์ ค่ะสำหรับอุปมานะคะ ก็จะยกตัวอย่างมาหนึ่งท่อนก็คือ ต่อให้นับดาวจนหมดท้องฟ้า ก็น้อยกว่าความรักของฉัน ก็จะหมายถึงเปรียบเทียบจำนวนดาวกับความรักโดยสื่อให้เห็นว่าความรักนั้นมีค่ามากกว่าที่จะนับได้ค่ะ สอง อุปลักษณ์ ยกตัวอย่างมาหนึ่งท่อนนะคะ อดีตปล่อยมันให้ลอยไป ก็จะหมายถึงเปรียบอดีตให้เป็นสิ่งที่ปล่อยวางได้โดยไม่ต้องคิดมากค่ะ โลกที่กว้างและไกลก็เปรียบโลกเหมือนตัวแทนความกว้างไกลและความหลากหลายค่ะ สาม อธิพจน์ ยกมาตัวอย่างมาหนึ่งท่อนค่ะ มากกว่ารักแท้ของใครที่รวมกัน ตอนนี้ก็จะพูดถึงพูดเกินความจริงว่าความรักของผู้พูดนั้นมากมาย ว่ารักแท้ของคนทั้งหมดที่มารวมกันค่ะ สี่ สัญลักษณ์ ยกตัวอย่างมาหนึ่งท่อนค่ะ ว่าเธอคือดาวในฝัน ดาวเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งที่สวยงามและยากกว่าที่จะหาเจอค่ะ อีกหนึ่งท่อนค่ะ อาจมีใบไม้แค่ใบเดียว ใบไม้เป็นสัญลักษณ์แทนความหวังที่ยังคงเหลืออยู่ค่ะ ห้า ปฏิภาคก็จะยกตัวอย่างมาหนึ่งท่อนค่ะ ต่อให้ไม่มีสักคนที่รัก ฉันยังอยากบอกเธอทุกๆวัน ค่ะ ในท่อนนี้ก็จะพูดถึงในเรื่องของความขัดแย้งในความคิดว่า ถึงจะไม่มีใครรัก แต่ฉันก็ยังคงรัก และอยากบอกความรักเสมอค่ะ ค่ะ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอการวิเคราะห์ภาพพจน์ในบทเพลงต่อให้นับดาวจนหมดท้องฟ้า ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ